จะพูดเสียไม่ได้จุดที่เราอยู่ในขณะนี้คืออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ผมเชื่อแน่ทั่วทั้งประเทศไทยไม่มีใครไม่รู้จักอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์แต่หลายคนครับสงสัยว่าหลังจากที่มาตรการโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มีการผ่อนคลายให้สามารถเดินทางได้สามารถออกไปจับจ่ายใช้สอยได้ออกไปพักผ่อนกันได้มณีเม็ดงามเม็ดนี้ของจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีการเดินหน้าอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณชยันนะครับชาติอุดมพันธ์นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเขาค้อได้รับเกียรติครับมาพูดคุยกับเราในรายการสวัสดีครับ คุณ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ชยันครับ
สวัสดีครับ
ะ
อ่าตรงจริงต้องเรียกว่าพี่ป๊อปนะฮะจะให้คุ้นเคยกันเลยสนิทกันตอนนี้คำถามแรกเลยที่อยากจะถามนะฮะเป็นเช่นไร
อ่า
ในช่วงที่หลังจากโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ ภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นหรือว่ากลาง
ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ
ๆค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงว่ามันดีขึ้นยังไง ผมก็ต้องบอกว่าเรียกได้ว่าเป็นการดีขึ้นแบบออร์แกนิกนะครับ คือ
ค่ะ
ค่อยๆดีขึ้นมาตามธรรมชาติที่มันควรจะเป็นนะครับ เพราะว่าเรื่องการที่มีโครงการต่างๆเข้ามาส่งเสริม ตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มเริ่มเบาบางลงและมันเป็นการมันเป็นการดีขึ้นเจริญเติบโตขึ้นมาตามธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวมาใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยตามปกติครับ
ครับ คือเป็นกำลังใช้จ่ายเรียกได้ว่าถ้าพูดมองบอกว่ามาตรการผ่อนคลายแล้วเข้ามาเที่ยวเลยก็คงไม่ใช่แสดงว่าเป็นหลายส่วนประกอบการถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นปัจจัยอะไรสำคัญที่สุดที่ คุณชยันหรือพี่ป๊อปเนี่ยคิดว่านักท่องเที่ยวเขากลับมาเที่ยวไม่ใกล้เคียงก็เกือบเหมือนเดิม
ก็ด้วยเรื่องของการผ่อนคลายของโควิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับว่าความต้องการเที่ยวออกเที่ยวของคนเราของประชาชนนี่แหละครับ
เป็นนิด
ใช่ครับ
อุปสงค์
ใช่แล้วครับ
ครับ
เพราะแล้วก็เขาค้อด้วยเขาค้อเนี่ยครับมีอากาศที่ดี
ฮะ
นะครับ อากาศเย็นตลอดปีนะครับ เขาค้อนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา
โอ้ครับ
นะครับ คนชาวบ้านที่อยู่เขาค้อคนที่อยู่เขาค้อมาเที่ยวเขาค้อหรือรีสอร์ทบางแห่งเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีเครื่องปรับอากาศนะครับ ไม่ต้องมีครับ
ครับผม
สำหรับความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการการท่องเที่ยวเขาค้อมีส่วนร่วมอย่างไรในการฟื้นฟูตัวของการท่องเที่ยวในครั้งนี้ด้วยคะ
ในเรื่องของผู้ประกอบการท่องเที่ยวเขาค้อนะครับ ผมก็รณรงค์นะครับให้ให้เราทำให้มันมีมาตรฐานกันยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะรองรับเวลาผู้คนมาเที่ยวเข้ามาที่เขาค้อเนี่ยแล้วเนี่ยได้มาอย่างที่พักที่มีมาตรฐานนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องของความคุ้มค่าครับ มาทำยังไงให้คุ้มค่าไม่ไม่แพงจนเกินไป
ครับ
อ
นะครับ
ครับ
อ่า
ืม
สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยผมจะขอถามคุณชยันแทนท่านผู้ชมหลายๆคนมาจากเหนือใต้ออกตกต่างกันหลังจากช่วงโควิด สิบเก้า เราแทบจะว่าปิดร้างพักประกอบการ
อืม ใช่ค่ะ
ในหลากหลายสถานประกอบการของเราในพื้นที่เขาค้อและใกล้เคียง
ครับ
ตอนนี้เองหลังจากที่เรากลับมาฟื้นฟูกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเรามีความบูมและมีความพร้อมแค่ไหนที่จะรับนักท่องเที่ยวที่เขาถาโถมกลับมาเพื่อที่จะมาเที่ยวกันอีกครั้ง
ก็ถือว่ามีความพร้อมนะครับเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมาแล้วโควิดเริ่มคลี่คลายกันมาเรื่อยๆนะครับเขาค้อก็เรียกว่าไม่ได้มีหน้า
ครับ ครับ
low season เลย
ฮะ
นะครับจากเมื่อก่อนที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวได้แค่ประมาณห้าเดือนหกเดือน
อืม
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวแต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเราเปิดกันได้ทุกวัน
อ่าใช่ อ๋อหมายความหมายของคุณป๊อปนี่คือว่าสามารถเกลี่ยนักท่องเที่ยวสามร้อยหกสิบห้าวัน
ครับ
เที่ยวเป็นรูทได้ที่เขาค้อ
ไม่แน่นเกินไปด้วย
ใช่ครับก็คืออย่างเมื่อก่อนถ้าเผื่อคนมาในหน้าที่เขาเรียกว่า low season นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเจอบางร้านค้าปิดบ้าง
อืมหยุดไปค่ะ
บางสถานที่ท่องเที่ยวไม่เปิดบ้างนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเปิดแทบทุกวันแล้วครับมาวันไหนก็ได้เราพร้อมรับนักท่องเที่ยวเสมอนะครับเขา
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
ค้อทุกวันนี้
อืม
อย่างนักท่องเที่ยวค่ะมีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติชาวต่างชาตินี่มาจำนวนมากไหมคะ หลังจากโควิดคลี่คลายลง
ชาว เขาค้อน่าจะยังไม่ใช่เป้าหมายหลักของชาวต่างชาติสักเท่าไหร่นะครับ
อ๋อค่ะ
ที่ผ่านมาในตอนช่วงโควิดคลี่คลายที่ให้คนเดินทางได้ภายในประเทศเน่ยเราเลยไม่ค่อยมีผลกระทบมากเท่าไหร่เพราะกลุ่มลูกค้า
อืม
อืม
ของเราเป็นกลุ่มคนไทย
เป็นคนไทยเนาะเป็นชาวไทย
อ๋อ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าจะมองในมุมผมจะถามท่านผู้ชมแทนท่านผู้ชมอีกแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็คืออย่างสมมติผมอยู่ภาคใต้ สามปีแล้วผมไม่ได้ออกมาเที่ยวขึ้นมาภาคเหนือเลยเจอกับฝนในช่วงที่เขาตากอากาศเย็นกัน
อืม
ตอนนี้เองถ้าจะแนะนำเส้นทางหรือแนะนำแคมเปญหรือแนะนำการท่องเที่ยวคุณป๊อปจะแนะนำยังไง
มาเขาค้อนะครับก็คือมาสัมผัสอากาศนะครับที่เย็นสบายนะครับแล้วก็สิ่ง
ครับ
จุดท่องเที่ยวหรือไฮไลท์ของเขาค้อหลักๆเลยเนี่ยก็หนีไม่พ้นทะเลหมอกนะครับ
อ่าแน่นอน unseen ฮะ
อืมตื่นเช้ามาต้องเจอแน่นอน
อ่า ใช่ครับแต่ทะเลหมอกของเขาค้อเนี่ยไม่ได้ชมได้แค่เป็นจุดเดียวหรือที่เดียวนะครับมีกระจายอยู่ทั่วไปบนเขาค้อนะครับมีประมาณสี่ถึงห้า
อืมบนเขาค้อค่ะ
จุดที่ชมได้นะครับ
แนะนำสักนิดเถอะ ที่ไหนบ้างเด่นๆ
เด่นๆเลยก็ต้องเป็นที่หน้าที่ว่าการอำเภอเขาค้อครับ
อ่าไปรษณีย์ใช่ไหมฮะถ้าผมเข้าใจไม่ผิด
อืม
อ่าแถวๆก็คือโซนนั้นครับ
ไปรษณีย์ จะมีเราจะมีเขาเรียกอะไรเหมือน terrace เป็นถนน terrace
ใช่แล้วครับ
ไว้ให้ชม
ครับ
เหตุผลที่เขาค้อผมถามลึกไปสักนิดหนึ่งเพื่อท่านผู้ชมแล้วเขาอยากจะรู้บางครั้งบางคราวเราขึ้นมาอยากจะชมทะเลหมอกเขาเรียกว่า ไม่เจอ
อ่าฮะ
แต่เรามีวิธีแนะนำอย่างไรทริคว่า
อืมมันใช่ ต้องกี่มากี่โมงต้องมายังไงอะไรยังไง
คุณมาเถอะอ่า มาช่วงไหนเราจะได้เจอ
จริงๆปรากฏการณ์ในการที่จะมีหมอกขึ้นมาเนาะเป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
ครับครับ
ค่ะ
ฮะฮะ
นะครับก็คือข้างล่างตรงนั้นเนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีอ่างเก็บน้ำ
อ๋อ
หรือที่ที่มีน้ำเยอะนะครับก็คือเมื่อตอนเวลากลางคืนเนี่ยอากาศไอน้ำเขาจะลอยขึ้นมาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ เจออากาศเย็น
อ
ใช่ไหมคืรับ
ม
เมื่อไอน้ำลอยขึ้นมาเจออากาศเย็นก็จับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเมฆเป็นหมอกนะครับ
ครับ ฮะ
แล้วถ้าเผื่อไม่มีลมเนี่ยเราก็จะได้เห็นเป็นทะเลหมอกแต่ถ้าวันไหนที่มีลมแรงหรือว่าฝนตกในตอนเช้าเนี่ยเราก็จะไม่เห็นเพราะฉะนั้น
ฮะ
ช่วงเวลาที่จะมาดูทะเลหมอกที่ดีที่สุดเลยนะครับคือช่วงหน้าฝนครับ
ครับ
อืมต้องมาหน้าฝน
อ่าใช่ครับเป็นช่วงท้ายๆของฝนปลายฝน
จะเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวจะดี
ต้นหนาวนิดๆอืม
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้พูดถึงปลายฝนต้นหนาวคุณป๊อปแนะนำแล้วว่าแหล่งท่องเที่ยวเขาค้อนี่เหมาะสมทั้งด้านเรื่องของสภาพอากาศวิวทิวทัศน์การต้อนรับเราพร้อมอยู่แล้วถ้าอย่างเงี้ยเราพร้อมแค่ไหนถ้าพูดถึงว่าตอนช่วง high season บางครั้งที่พักมันเต็ม
ครับ
ผู้ประกอบการเองถ้าเกิดมาในจุดที่เขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์จะเต็มใช่ไหมฮะแล้วอย่างนี้เราจะกระจายไปตรงไหนได้บ้างบางทีเรามาเสร็จปุ๊บเราไม่ทราบ
ครับ อ่าฮะ อืมก็จริงๆก็ได้ทุกจุดบนเขาค้อนะครับตอนนี้เพราะว่าเรื่องถนนหนทางเนี่ย
ฮะ
ก็สะดวกสบายแล้วนะครับถนนถนนหนทางก็ทำสะดวกสบายขับรถง่ายไม่ไม่ได้ยากลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับไฟส่องสว่างก็มี
พร้อมหมดแล้วพร้อมหมดแล้ว
อ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาค้อเราเนี่ยเรากระจาย พักได้ทุกจุดเลยนะครับการเดินทางท่องเที่ยวบนเขาค้อเนี่ยใช้ระยะเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงในแต่ละจุดถึงจุด
อืม ครับ
อ่าครับ
และอย่างนี้อีกนิดนึงถามแทนผมถามแทนเหลือเกิน <laughs> สมมุติผมเป็นโรคประจำตัวเอานิดนึงเถอะห่างจากหมอไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่สถานประกอบการด้านบนเนี่ยเรามีสถานพยาบาลหรือเรื่องของการดูแลความมั่นคงปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนเป็นยังไงบ้างฮะ
อืม
ก็หลักๆเลยนะครับก็คงต้องหนีไม่พ้นโรงพยาบาลเขาค้อ
อ๋อมี
มีนะครับมีนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือมีรถพยาบาลแล้วก็ทางสมาคมแล้วก็พี่น้องเขาค้อเนี่ยเราก็ช่วยกันในเรื่องของทางด้านพวกหน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ชีพต่างๆเราก็มีการบริจาคส่งเสริมซื้ออุปกรณ์ในการ
ครับ
safety อุปกรณ์ช่วยเหลือความปลอดภัยเวลามีอุบัติเหตุต่างๆแล้วก็อุปกรณ์ปฐมพยาบาลต่างๆเนี่ยพวกเราร่วมมือกันเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วครับ
ครับ ฮะ ครับ แล้วของกิจกรรมต่างๆของสมาคมธุรกิจเอง
ใช่ค่ะ นอกจากการท่องเที่ยวแล้วค่ะเรามีของดีของเด่นอะไรของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมบ้างไหมคะ
ก็ อย่างที่บอกนะครับก็เป็นมาเขาค้อเนี่ยก็เป็นเรื่องอากาศเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์มีผลิตภัณฑ์การเกษตรต่างๆ
อะไรบ้างครับ
นะครับก็จะมีหลักๆเลยก็จะเป็นมะขามที่รู้จัก
อ่ะ
อืมมะขาม
กัน
ของเด็ดละเพชรบูรณ์
หวาน
อ่า
แน่นอน
นะครับแล้วก็จะมีข้าวพันธุ์ข้าวลืมผัว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อยู่ภาคใต้ดูอยู่งงเด่นยังไง
<laughs> ก็คือจะเป็นข้าวของชาวเขานะ
ฮะ
ค่ะ
ครับซึ่งจะมีความนุ่มมากนะครับ
หอม
หอมนุ่มแล้วก็มีจะออกเป็นสีดำ
อันนี้รู้สึกจะมีประโยชน์ด้วย
อ๋อเป็นสีดำด้วย
ใช่ครับ
ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมี
มันคล้ายกับข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ไหมคะ
คล้ายๆพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
อ๋อค่ะ
จริงๆที่ที่เราเอามาใช้ผสมทำปรุงอาหารกันเนี่ยเราก็จะใช้สมมติข้าวหุงข้าวหม้อหนึ่งนะครับเราจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชาไม่เกินหนึ่งช้อนโต๊ะแค่นั้นเองข้าวทั้งหม้อ
อ๋อ
อ๋อ
เราเนี่ยก็จะกลายเป็นสีม่วงทั้งหม้อเลย
มันก็แค่ใส่เป็นส่วนประกอบนิดเดียวเอง
ใช่ครับเพราะว่ามันจะมียางเยอะแล้วยางเนี่ยก็จะไปช่วยทำให้ข้าวเรานุ่มขึ้นด้วย
นุ่มหอมน่าทาน
ใช่ครับ
สมมุติว่าข้าวของเราขัดสีไปเขาเรียกว่าข้าวไม่มียางข้าวร่วนซุย
อืมข้าวไม่มียางใช่ค่ะ
ผสมข้าวลืมผัวนี่ไปแต่ฟังแล้วค่อนข้างสะดุ้งนะครับคุณป๊อป <laughs> ฟังเดี๋ยวขอข้าวลืมผัวสักสองกิโลแล้วประกันเข้าบ้านยากนะ
อาจจะอร่อยเกินไปอาจจะอร่อยเกินไปอร่อยจนลืมไปเลย
อ่ะอันที่สามอะไรอีกบ้างครับ
ก็ <coughs> จะมีในส่วนของ เขาเดี๋ยวนี้จะเป็นเมืองกาแฟครับ
อ่าเมืองกาแฟ
อ่า คอกาแฟ
อ่า ครับผมก็จะมีการปลูกกาแฟมีมีคนคั่วกาแฟนะครับมี roaster ต่างๆที่เกิดขึ้นบนเขาค้อเนี่ยแล้วแล้วทั้งในเพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
เรามีโรงคั่วกาแฟไปร่ำเรียนมาได้ใบ certificate ได้ใบประกาศต่างๆกันมากมายมีหลายเจ้ามีหลายท่านเลยครับ
อืม
อืม
แล้วที่
สะครับผมเชิญครับ
ครับที่สำคัญอีกอย่างตอนนี้ก็จะเริ่มมีในกลุ่มของโกโก้
อ๋อตัวใหม่
โอ้โห
อ่าครับ
สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบดื่มกาแฟก็
ใช่ครับ
คุณไง
ใช่ค่ะโกโก้นี่คือเข้มข้นขนาดไหนบ้างคะ
เป็นโกโก้เป็นโกโก้ผลสดเลยนะครับจริงๆถ้าเผื่ออยากรู้เรื่องนี้ลึกๆจริงๆเนี่ยถ้าเผื่อลงไปถึงโกโก้สดจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เปิดโลกเรามากกว่าองค์ความรู้ที่เราเคยมีเรื่องโกโก้มา
อืม
สิ่งที่เราเคยกินโกโก้มาเมื่อก่อนมันเป็นแค่โกโก้ผง
อืม
เป็นผงมาเลยแต่
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ
โกโก้ที่เป็นผลคือจะเป็นเม็ดแล้วก็รสชาติจะแบบ
เป็นเม็ดแล้วเขาก็ต้องแกะออกมาแล้วก็เอามาหมักเอามาบ่มเอา
นวลๆอ
ครับ
มาคั่วเหมือนืกาแฟเลยครับ
ม อ๋อค่ะมีกรรมวิธีได้เลย
อย่างนี้คือคือเหมือนเราได้กินโกโก้สด
อืม
ความหมายของผมก็คือว่าเหมือนเรากินกาแฟสดได้รับเมล็ดมาอบคั่วใหม่ๆ
ใหม่เลยแบบเป็นผงใหม่ๆเลย
ได้ทานใหม่ๆที่แน่ๆอันนี้ผมแนะนำแทนนะฮะถ้าเกิดท่านใดขึ้นมาเขาค้อสิ่งที่ลืมไม่ได้คือสตรอเบอรี่
โอ้โห
อ่า
ของ basic
ใช่
ใช่ครับ
ที่เจอทุกที่แทบจะเป็นอันดับแรกๆของประเทศไทยที่มาแล้วเจอสตรอเบอรี่
เต็มเลยใช่ค่ะ อืม
ครับ
อันนี้ผมเองนี่ผมประทับใจเองนะฮะกับอีกด้านหนึ่งผมขอแถมแทนพี่เขาเลยก็คือสวนดอกไม้สวยมาก
อ่าครับ
ถ้าจะมาถ่ายรูปมาที่เขาค้อ
อืม
ท้ายที่สุดนี้ครับพี่ป๊อปครับเวลามีนิดเดียวเสียดายเหลือเกินนะพูดคุยจริงๆมีอีกหลายมิติของเขาค้ออยากให้คุณป๊อปฝากให้กับพี่น้องประชาชนหน่อยครับสำหรับการวางแผนเดินทางที่จะมาในช่วงซีซั่นเอาจริงๆตอนนี้เข้าสู่ฤดูร้อนก็ว่าได้แต่ตอนนี้เราเย็นสบายกันมาก
อืม
ครับผม
มณีเม็ดงามที่นี่ของจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากโควิด สิบเก้า เป็นเช่นไรครับ
ก็เรานะครับเขาชาวเขาค้อนะครับเราพร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นในฤดูไหนๆนะครับ
ค่ะ
ฤดูร้อนนะฤดูร้อนนะครับอากาศก็ไม่ได้ร้อนมากอากาศเย็นสบายลองมาสัมผัสกันดูครับแล้วก็จะรู้ว่าเขาค้อเนี่ยเป็นสวรรค์ของเมืองไทยอีกที่หนึ่งเลยครับ
ครับแถมสโลแกนท้ายนะครับนอนหนึ่งคืนอายุยืนไปหมื่นปีนะฮะสำหรับเขาค้อในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชยานชาติอุดมพันธ์ครับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเขาค้อเป็นอย่างมากเลยครับสวัสดีครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
ก่อนจากไปผมจะไม่พูดเรื่องนี้ก็ไม่ได้ชุดสวมใส่ของพิธีกรวันนี้ต้องขอขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเขาแนะนำเสื้อมาเป็นผ้าใยกัญชงของชาติพันธุ์พี่น้องเผ่าม้งซึ่งได้ถือได้ว่าเป็นชนเผ่าที่อยู่บ้านเข็กน้อยเข็กใหญ่เป็นชุมชนม้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับก็จะเป็นลายเขาเรียกว่าผ้าใยกัญชงลายเขียนเทียนสวยงามทั้งสองท่านต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากและในวันนี้ครับเสียดายเวลาน้อยเหลือเกินต้องหมดลงแล้วนะครับรายการข่าวภาคเหนือในวันนี้ผมมินสัตราคม
ค่ะ
ดิฉันอันดาดำศรีค่ะ
และทีมงาน เอ็น บี ที ทั้งหมดต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ